ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ สาวน้อยมาแล้วสาวน้อยมาแล้ว สาวน้อยไปโรงเรียนแล้วนู่นนู่นนู่นสวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาสาวแนนนะคะ ไปดูสิ่งหนึ่งที่อยู่ที่ลานองค์ปู่นะคะโอ้โหบอกได้เลยว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ว่าก็มีคนที่กินแล้วก็เอาเม็ดไปไปโรยไว้ตรงนั้น ไม่รู้ใครนะเออแบบเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครหรอกแต่ว่ามันขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ ตอนนี้ลูกมันโตมากโอ้โหน่าตื่นเต้นไปแนนไปเนี่ยสาวสวยของเราก็แอดมินแนนนะคะนี่ไปเดี๋ยวเราจะไปกันก่อนไปก็นี่นะคะพ่อฟื้นนะคะกวาดลานเพราะว่าเมื่อเช้านี้เห็นก็ตื่นเต้นกัน
หนูเห็น
โอ้เห็นเสียงเสือกับเสียงแม่ออฟนี่โอ้ลั่นลั่นลั่นทุ่งเลยฮะเรื่องแตงโมเออบอกเสือบอกว่าลูกใหญ่มากมีอะไรมีอะไรโอ้โหมีอะไรกันเฮ้ยอุ้ยเราอุตส่าห์ว่าจะไปพอดีเลยโอ้โห
แสดงว่าทุกคนนี่อ่านกินแล้วใช่ไหม
ไม่อ่านกินแล้วแม่ออฟ
เราจะติดป้ายไว้ไหม
ไม่
ไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะเสือเขียวไปขโมยเลย
แม่หนูไปก่อนเด้อ
เราจะติดป้ายไว้ดีไหมคะ
หนูไปหาแตงแล้ว
เอฟ ซี
ไป
จะไม่ทันและศาสนา
โอ้หนุ่มบ้านนาก็โอ้หนุ่มบ้านนาก็มาแล้วเป็นไงคิดเป็นไงโอ้โห
เจ้าหน่วยนี่เด้อไปเอาหน่วยนี่
เออเออคอยเอารักลูกดีเด้อเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มันมีสามหน่วยบอกอีกหน่วยนึงไปไถผู้ใดรักไปแล้ว
สามหน่วยมันลูกยังมาโต
สองสาม
เมื่อวานนี่มันมีสามหน่วยนะ
เออ
ฮะ
ฮะมันรุด
มันหลุดหรือเจ้ารัก
โอ้โห
มันหลุดหรือเจ้ารักเจ้าย้ำรักมาดิ
ดูนะเอฟ ซี ปาดเมื่อวานมันยังไม่โตนะเมื่อวานมันยังไม่โตวันนี้โตมากเลย
ฮะ มันหลุด
มันแปลกมาก
ป
หรือเจ้ารัก
เลยเนาะ
าดพี่น้อง
มันมันแปลก
เอ๋ย
วันนี้เกิดอะไรขึ้น
ตรงที่แค่คืนเดียวทำไมมันโตได้ขนาดนี้อ่ะ
เออ มันมันได้น้ำป่ะ
แปลว่าเขาชอบน้ำเหรอ
ชอบแล้วเนาะน้ำเนาะ
เออ
ฝนตกใส่
เออ
เออ
ฝนตกใส่โดนแบบไงเดี๋ยวไปถามกันหน่วยหนึ่งไปไหน
ไม่ใหญ่
มันมีทั้งหมดสามหน่วย
อ้าวมันหลุด
มันมีสามในหมู่บ้านข่อยเห็นอยู่สามหน่วย
ค่อย ค่อยก็ยกขึ้นจากน้ำน้ำท่วม
เออแล้ว
โอ
ค่อยก็ยกขึ้นจากน้ำแล้ว
้
นั่นน่ะเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะเด็ดขวดมันเนี่ยนะ
ทีนี้ แม่นคันค่อยลากค่อยกระสีเอาหน่วยใหญ่ค่อยสิเอาอย่างหน่วยน้อย
ยกขึ้นจากนั้นท่านเด็ดขวดมันเนี่ยเนาะเจ้าเนาะ
บ่แม่นค่อยยกแล้วค่อยบ่ทันได้ยกอันลูกมันน่ะนะมันก็เลยหลุด
เอ๊ะ แล้วป้าดาป้าดาอะไร
ลูกใหญ่มากเลย
เจ้านี่นะ
คิด
แต่ว่าข่อยเอาไปเชื่องไว้ในบ้านแล้วหลักฐานนั่นน่ะ
เราไปดูที่บ้านป้าดาดีกว่ามั้ง
ทำไมลูกโตขนาดนี้
เผื่อจะมีเปลือก
หายไปหนึ่งลูกใช่ไหมคะ
หายไปหนึ่งลูก
หายไปหนึ่งลูกนะคะ
แล้วเพิ่นหูผู้เดียวว่ามันรุดมาสั่นว่า
เออ เออรู้อีกว่าหลุด
สงสัยสิลักเด็ดนะเจ้านี่ถ้าทายยกขึ้นแล้วเด็ดปัดหลดเด้เฮ้ยมันเลือดอันนี้มา
ถ้ามันหลุด ถ้ามันหลุดลูกใหญ่นะโอเคเลยนะ
ไม่ใช่เอาไปผ่าแล้วบ่
พายัง
ยังยังยัง
ยังเด็ดนะ
แอบซ่อนไว้อยู่แอบซ่อนไว้อยู่
ออกปากแล้วออกปากแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกปากแล้วเด็กหญิงดาดา
เออ
ไม่เมื่อวานนี้น่ะฝนตกต่อเนื่องกันเนาะมันก็ลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่โอ้ยไม่ได้เห็นไม่ได้ไม่ได้
เออ
มันลอยน้ำเราต้อง
สงสาร
มายกขึ้นดิ
ยกขึ้น
เออ
เราต้อง
เมื่อเด็ด
เอ้า
ยกขึ้น
ปัดเลย
แตงโมลอยได้ด้วยเหรอ
ได้มันลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่มันบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เหรอ บอก โอ้
อ้าวจริงจริง
มันผสมเหตุสมผลมันผสมเหตุสมผลเจ้านี่
อ้าวอีหลีเด้มันขึ้นนี่นะ
มันต้องดูที่เจตนา
แตงโมมีการบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
มันต้องดูที่เจตนาเจ้าแหละ
อืม
ค่อยก็รีบเกินไปค่อยก็ดึงเครือมันขึ้นไป
เด็ดปัดเลย
เออเออ
เด็ดเลย
แล้วลูกมันหนักไหนมันบ่
เจ้าเด็ดเลยมาจะ ยอมรับมันซะดีๆ
บ่ได้เดือดบ่ได้เดือด
ใหญ่ซ้ำนี่บ่เอามาพาเบิ่งกัน
บ่ได้เด็ด ต่อให้ต่อให้เจ้าเค้นขนาดไหนเขาก็บ่ได้เด็ดบ่ได้เด็ดเด้อเด้อ
น้อย น้อย
หน่อย
แต่ว่ามันงาม
เออ
เอา
เลย
มันจะมีหน่วยใหญ่อยู่สองหน่วยนี่แหละ
ไปเอาไปสวากิน
อืม
นี่แหละลูกใหญ่มี
เออ
ได้อีก
สองลูก
อันนี้ละคอยว่า
ลูกหนึงหน่วยน้อยๆอยู่
โอ
อี
้โดน
แถวๆพุ่นละ
กลูกหนึ่งเท่ากำปั้นมั้งใหญ่
น้ำ
นี่
ก่อนใหญ่
โดนน้ำ
แต่ว่า
กว่ากำปั้น
แล้วใหญ่เลย
มันยัง
นิดเดียว
เลยเนี่ย
ไม่แก่นะมันยังจะโตอีกเยอะนะนี่
ไม่
อ๋อเหรอแล้วกี่วันถึงจะเก็บได้
เออ
อันนี้อันนี้ลูกกลาง
อุ้ย ต้องรอให้เขาบอกว่าดูที่มือมันนี่ถ้ามือมัน
มือมันเหี่ยวก็กินเลย
มือมันเหี่ยวก็แสดงว่ามันแก่
โอ
อ๋
แต่อย่าให้ร้
มือ
อ
อให้มันแตก
มันเหี่ยว เสือเอามือไปดูดิ
มือที่มือที่ที่ว่าคือตรงนี้ใช่ไหม
เอามือไปใส่ตรงแตงโมที่มือมือใครจะเหี่ยวกว่า
ไม่นวดนวด
เรา เราอยากกินเราก็เอาไฟลนตรง
นี่
นี่นี่
นี้เนี่ยเอาไฟลนตรงเนี้ย
นี่นวดมานี่ละนี่ที่ที่จับนี่นะนี่มัน
เออมือ
นี่นี่
อ๋อ
มือนั่นแหละมือที่มัน
เราต้องเอาไฟลนตรงนี้
ต้องดูตรงนี้
เออเอาไฟลนตรงนี้ให้มันเหี่ยว
นี่มือที่มันจับ
ถ้ามันเหี่ยวก็คือเก็บได้
เออเออ
นี่นะคะ
เออเออเออ
อ๋อ
แล้วจะเหลืองอะไรให้
เราจะมาว่างไว้อย่างนี้
เอา
คือบอกว่างลงข้างล่าง
ปูนมันสีลวกนะฮะนะ
บอ มันลอยน้
มันสีลวกมันสีแห่เหี่ยวแล้ว
แมนความ
แม่
เนี่ยบาดทีนี่
แม่
เออนั่นแหละจะได้เหี่ยวไว
แม่ออฟเชื่อไหมคอยนะปลูกแตงโมหลังบ้านไม่ได้กินเลย
เอออันนี้ขึ้นเอง
แต่ว่าอันเนี้ย
ว่าได้ถ้าถ้า
ขึ้นเอง
องค์ปู่องค์ปู่ให้กิน
ลวกมันก็มันซ้ำเลยนี่
ซ้ำแล้ว
ถ้ามันแดดแห้งนะมันลวกมันก็ซ้ำเบิดนะมันสิซุกมันแรงนี่ละ
อ๋อ
โอ
ถ้างั้นต้องหาอะไรมาลอง้งี้เหรอ
อะ
เอาลงข้างล่างเลยพี่เอาลงดินนี่
อะเดี๋ยวเรามาเดากันว่า สีแดงหรือสีเหลือง
เอาดาด้า
สีเหลือง
ดาด้าขอให้อารมณ์ดินเหมือนเดิม
เออ
เหลืองเพราะว่าแม่เคยได้กินแล้วนะ
ำเอาให้เอาลงเหมือนเดิมเหรอ
อารมณ์เหมือนเดิม
ก็เอาจากที่ว่าแต่ว่า
เอาลงเหมือนเดิม
เพราะเดี๋ยวมันจะโดนปูนลวก
ใช่ใช่ให้เขาอยู่กับธรรมชาติดาด้ามา
ปูนลวกปลาดินเน่าได้บาดเดียว
ดาด้ามา
เหลืองแต่บางทีมันก็มีแดงด้วย มีเหลืองกรอบหวานมาก
ขึ้นแล้วเจ้ายกลงเดี๋ยวนี้
จ้า
อ่า
เดี๋ยวบังเจตนาเราเราสิเด็ดป่าเด็ดไอ้ยอไอ้มันสวนวะ
เออ บอบอบอ อันนี้มีมีคนดูเยอะไม่ได้
ไม่ได้เด้
แล้วแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วแม่ดา
หน่วยหน่วยนั้นหน่วยนั้นอยู่ผู้เดียวเด็ดปัดเลย
อันนั้นไม่มีใครเห็น
เออเจ้าเด็ดมันบ่เนี่ยสรุปแล้วเจ้าเด็ดมันบ่หน่วยนั้น
ค่อยอันนี้ค่อยจะยกลูกมันขึ้นมาแล้วค่อยเอาเครือมันขึ้นมา
เออ
อืม
แต่อันนั้น
มันสิฮักซะ
เออ
ค่อยรีบ
ละเนา
อ๋อ ยกแตงโม
ค่อยรีบ
มันจะ
หนีน้ำ
เกินไป
หลุดอีกลูกไหมเนี่ย
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะหลุดอีกไหม
ยายยายยายเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดเราก็ค่อยๆวาง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเราก็ใกล้จะหลุดแล้ว
หึใกล้จะหลุดแล้วอุ้ยจะ
นั่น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 มือนั่นมือนั่นสิเด็ดแล้วสิเด็ดแล้ว
วางไว้ตรงไหนแล้วกลัวมันซ้ำนะ
เอาง่ายไปง่ายมา
แล้วแล้ว
โอ้
แล้วพอแห้งนะคะน้ำหมากนั่นนะแอซิดหัน
โอ้ย
พี่พี่
ช่วงปลายมันน้ำหมากมันโป่งแอะแอะแดง
แล้วเนื้อจะสีเหลืองหรือสีแดง
ตรงเย็นเย็นป้าดาไว้ตรงเย็นเย็นมุมเย็นเย็น้
นี่น้ำหมากนี่โอ ย
คอยสิว่างไว้หมองใดเนา
ตอนนี้ต้องทนุถน
เห็น
ะ
ป้า
อยู่บ่
อมนะ
ดามุมเย็นเย็นนู่นนู่นนู่น
เห็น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 
ไหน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 
นู่นตรงขอบตรงขอบปูน
นี่เลย
พี่เด้หน่อยหน่อย
ขอบนี่วะ
ใช่แล
เออหันมั้
ว
โอ้นี่ไงมี
นอยู่หันละ
เออ
ลูก
เป็น
อ๋อ
เล็กๆ
หมดแล้ว
กลัว
อยู่
นั่น
มันซ้ำเนาะ
ดอกเต็มเลยคุณ
เออ ใช่เพราะตรงนั้นมันมีหิน
เออกลัวมัน
เจ้าต้องวางมุมขอบขอบ
อุ้ย
หันขาดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นิสัยเจ้าดิ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาพกไว้เอาพกไว้เอาพกไว้เอาเอา
นิสัยนิสัย
เอาปกไว้ปกไว้
เอาพกไว้
เขาบอกว่าแตงร่มใบเนาะมันจะได้ไม่
เออ
เออ
แดด
เออ
เฮ้ย
<chuckles>
แตงร่มใบมันจะได้ไม่แดดร้อนจะขาวจั๊วะเลยนะ
มีแนวว่าวอีกแตงร่มใบ
เออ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 
อืม
มันก็แม่นละ
ดาด้าแล้วเนื้อมันสีอะไรเนี่ย
มันก็ มันก็
อืม
ตอนแรกก็ใบมันก็พกอยู่เจ้ามันลือมันออกกันละไม่แย่นี่
อืมอ้าวเอาอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
สิไปสิไปซุปเจ้านะพากันไปตลาดคนสิเมื่อกกอกแล้วนี่
เอาไว้นี่นะ
เอออันนั้นถูกแล้วอันนั้นถูกแล้ว
เอาบ่ไว้ใจเจ้าแล้ว
แล้วก็ให้มันร่มใบด้วยมันจะได้ไม่ไม่โดน
เออเอามาเข้ามา
เนื้อมันสีแดงหรือสีเหลืองเราจะรู้ได้
เอาเข้ามาเอา
ยังไม่รู้
ยังไงเนี่ย
เข้ามา
เลยค่ะว่ามัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เอาลวดออก
ยังไม่รู้เลยว่าพันธุ์ไหนนะเรายังไม่รู้
ต้องรอลุ้นให้เขาเขาโตพอ
เอ
เลย
พอถึงเวลาเก็บ
ใส่พระหา
อ
ก็มาผ่าดูนะ
มันน่ะนี่เขากันยกเมื่อทั้งสุด
แต่ถ้า
เราเดี๋ยวเรา
เลย
สมมุติว่า
มาลุ้นกันเนาะว่ามันสีเหลือง
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราหยอดปุ๋ยนะมันลูกมันจะดกกว่านี้นะอันนี้คือ
หรือสีแดง
อืม
ธรรมชาติ
อ่านั่นน่ะเห็นบ่แม่ดาปกไว้ให้คอยแล้วนี่แตงล่มใบไม่ใช่แตงเสาตาย
อืม แตงร่มใบ
เ
นะคะ
เออ
ออไม่ใช่ แตงร่มใบนะ
อ่ะเนี่ยค่ะ ก็นำลงมาไว้ข้างล่างแล้วนะคะ
แล้วเนื้อ ลูกของมันก็จะไม่โดนแดดแล้วมันก็จะขาว
อ่ะ
เนื้อข้างในก็จะแดง
พอแล้วพอพี่น้องพากันขยายไปหากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็ลงตลาดไป
สรุปสีเหลืองหรือสีแดง ยังไม่รู้เลยค่ะมันอยู่ข้างใน
เอา
เอาเป็นจังไดแม่
ไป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 กินก๋วยเตี๋ยวไปหาสิบสามไป
สิไปโลด
ไม่ไม่ไม่เอามีดมาพิสูจน์กันไหม
เอาวันนี้มีข่าวดีบ่
เหลืองหรือมันจะแดง
ฮะ
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบชามของใคร
ห้าสิบชาม
เอาก็ได้ยินจากแอซิดนี่แหละแอซิด
อ้า วมามาเลยมาเลย
ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบชามแล้วก็
กาแฟยี่สิบ
คืออะไร
กาแฟอีกพระจอง
ห้าแก้ว
จากจากไหนจากไหน
กาแฟนะจ๊ะ
พี่ติกกี้
อ๋อ
อ๋อพี่จิกกี้
ของพี่ติกกี้
อ๋อ
ข่าวดีอีกแล้วนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวอีกห้าสิบ
ก๋วยเตี๋ยวห้า
เออ
แล้วก็กาแฟอีกยี่สิบห้าพวกเครื่องดื่มมาแหละ
สิบ กาแฟอีกยี่สิบห้าคือเครื่องดื่มนะยี่สิบห้า
อ๋อ
เครื่องดื่มยี่สิบห้าแก้ว
แก้วนะ โอ
ของวันนี้บอกคะ
้
อืม
วันนี้
โอ้ยสาธุ
ขอบคุณคุณติ๊ก
ค่ะ
สาธุนะคะ
กี้นะฮะ
ขอให้คุณติ๊กกี้นะคะ
วันนี้เราก็ได้อิ่มกันอีกแล้ว
ไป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 เพื่อนจะไปกินยังกับไปไปเนี่ย
อืม อืม
อ้าว
กาแฟก็ได้ไปแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไป
โอ
กาแฟขอลาเต้สองแก้ว
้
เออนั่นแหละเดี๋ยวเขา
เออ
เป่าอยู่ดีเนาะ
อ่ะ ข่าวดีอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ข่าวดีอีกแล้ว
ไปบ่ได้กาแฟเดี๋ยว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเอฟ
ไป
ซีทุกท่าน
ป้าไป
เออสิไปสิฟ้าไป
มากค่ะ คึกคักกันที่
ไปค่ะ
<chuckles> สวนแตงโมสำหรับคลิป
เดี๋ยวขอไปหากระย่องกันเด้อ
เออ
นี้สวัสดี